คุณอยากรู้ไหมครับว่าวันนี้พลังงานไพ่รายวัน นะจะบ่งบอกอะไรกับคุณนะครับผมสวัสดีครับวันนี้มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 2568 นะครับวันนี้จะตรงกับวันแรม 10 ค่ำเดือน 4 ปีมะโรงงูใหญ่นะครับชนะสาเทวดาผู้ชายนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ ช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่า น้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่า ขอเคลียร์พลังงานนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากตรวจดวงอย่างละเอียดกับอาจารย์นะครับนะเป็นการส่วนตัวนะในศาสตร์มหาสตเลข7ตัว9ฐานนะครับและไพ่ยิปซีเจาะดวงชะตาเจาะลึกในเรื่องที่คุณอยากรู้ กับผมอาจารย์หนุ่มนะหมอดูมืออาชีพนะครับผมมีค่าใช้จ่ายที่599 บาทนะครับสนใจติดต่อทาง inbox ของ TikTok หรือแพลตฟอร์มที่คุณรับชมเอาไว้ได้เลยนะครับผม สีนำโชคดึงดูดการเงินในวันนี้นะครับ วันนี้จะเป็นสีส้มสีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักจะเป็นสีเขียวนะครับส่วนสีที่ดึงดูดในเรื่องของ คนอุปถัมภ์นะครับวันนี้จะเป็นสีส้มนะฮะสีที่ห้ามใช้จะเป็นสีฟ้านะฮะเลขนำโชคนะครับวันนี้ได้แก่เลข1เลข5เลข4เลข8เลข9และเลข2นะครับผมสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับใครชมจนจบนะหรือนะครับ คนที่กดไลค์กดใจกดแชร์นะครับวันนี้ขอให้ครูบาอาจารย์จงช่วยเปิดพลังงานไพ่เพื่อนะครับบ่งบอกเส้นทางในชีวิตของคุณวันนี้ต่อไปนะครับท่านที่เกิดในวัน อาทิตย์ ได้ไพ่5ไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นนะครับวันนี้ถือว่าต้องสับรางต้องปรับนะฮะให้ดีๆนะเพราะมักจะมีความยุ่งเหยิงหรือวุ่นวายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เคลียร์โต๊ะนะเคลียร์สมองให้ว่างนะครับแล้วนะครับ สู้ให้เต็มที่นะงานจะประสบความสำเร็จการเงินก็เช่นกันวันนี้การลงทุนนะครับมักจะมีปัญหาให้ต้องแก้อยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้อย่าเพิ่งลงทุนนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังกระเพาะอาหารลำไส้ความเครียดนะความวุ่นวายยุ่งเหยิงใน สุขภาพของตัวคุณเองนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้นะระวังรถไฟจะชนกันนะถ้าคุยไปหลายคนนะครับความรักคนที่มีคู่วันนี้นะฮะให้ระวังความแตกแยกหรือปัญหาการขัดแย้งกันครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับ ให้ไหว้นะองค์พระปางถวายเนตรนะครับนะไปเติมน้ำมันตะเกียงถวายหนังสือธรรมะนะสังฆทานยากันด้วยก็จะดีนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับผม วันนี้ได้ไพ่ The Moon กิจการงานของคุณนั้นนะครับ ค่อนข้างจะต้อง เหนื่อยแล้วก็คิดเยอะนะครับ วันนี้งานนะฮะค่อนข้างจะวุ่นวายนิดหน่อยนะฮะการเงินก็เช่นกันวันนี้การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับนะหยุดในการลงทุนไว้ก่อน สุขภาพนะครับ วันนี้ให้ระวังในเรื่องของความเครียดความกังวลนะฮะความรักคนโสดนะฮะวันนี้ มักจะ มโนเก่งแล้วก็นะความรักให้ระวังคนมีเจ้าของนะครับ คนที่มีคู่วันนี้นะคุณมักจะไม่ค่อยไว้ใจกันนะต้อง ปรับความเข้าใจกันคุยกันบ่อยๆนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง ห้ามญาติแล้วก็นะไปทำบุญนะถวายพวก สังฆทานอันมีไฟฟ้าแสงไฟฉายอะไรประมาณนี้ก็จะดีเติมน้ำมันตะเกียงกันด้วยนะครับผมก็จะเป็นการเสริมพลังงานบวกๆให้กับ วันของคุณท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ วันนี้ได้ไพ่ King of Cup โอ้โห ราชาถ้วยนะ กิจการงานของคุณ โดยภาพรวมวันนี้งานถือว่าดีนะครับนะ มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะครับ อาจจะได้รับมอบหมายงานดีๆ การเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ การลงทุนจะมีคนมาช่วยนะครับ หรือว่าเงินที่ติดขัดก็จะคลี่คลายได้ สุขภาพนะครับ วันนี้ค่อนข้างจะดู แข็งแรงออกกำลังกายบ่อยๆนะครับ ความรักคนโสดนะฮะวันนี้จะพบรักที่อบอุ่นนะครับ มีความสุข คนที่มีคู่วันนี้คุณเป็นคนที่เปิดเผยเปิดใจทำให้ความรักนั้นแฮปปี้วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางไสยญาตินะครับ แล้วก็ไปไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะทำความสะอาดหิ้งพระถวายน้ำฉันน้ำใช้ก็จะยิ่งดีกันนะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับผมได้ไพ่ นะฮะ เด็กถือถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะฮะจะได้รับโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ ๆ เข้ามานะครับ งานดีการเงินก็เช่นกันนะครับ จะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับ สุขภาพนะฮะวันนี้ต้องออกกำลังกายต้องทำตัวให้สดใสแข็งแรง ความรักคนโสดวันนี้เป็นความรักแฮปปี้ความรักสีชมพูนะครับ คนที่มีคู่วันนี้ความรักหวานแหววนะครับนะแล้วก็เต็มไปด้วยความสนุกสนาน วันนี้ขอพรขอโชคลาภนั้น นะพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปถวายน้ำฉันน้ำใช้นะครับ และสังฆทานนะครับ มีพวกของบำรุงกำลังก็จะดีมากๆเลยนะครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ วันนี้ได้ไพ่4ไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณนั้นมักจะได้รับความสำเร็จงานดีนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้จะคว้าจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองโชคดีนะครับ สุขภาพนะวันนี้ต้องออกกำลังกายบ่อยๆนะฮะแข็งแรงความรักคนโสดนะครับวันนี้ นะจะได้พบกับความรักที่จริงจังและจริงใจคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรัก นะครับก็จะคลี่คลายทำให้ความรักดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภไหว้พระปางสมาธินะครับสวดมนต์ไหว้พระนะตั้งจิตอธิษฐานให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะครับโดยการถวายพวกสังฆทานนะหนังสือธรรมะสิริธรรมะนะครับท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ โอ้โหวันนี้ได้ไพ่5เหรียญกิจการงานของคุณนั้นนะครับ ต้องลุยหน่อยนะกว่าจะได้งานมานะครับเหนื่อยนิดนึงการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับหาวันใช้วันนะครับหาวันกินวันยังไม่ได้เก็บนะครับสุขภาพนะฮะให้ระวังโรคกระเพาะอาหารเพราะความคิดเยอะคิดมากนะครับ ความรักคนโสดให้ระวังในเรื่องของความรักที่ยังไม่สมหวังคนที่มีคู่นะครับวันนี้ต้องหมั่นพูดคุยนะครับนะปรับความเข้าใจความรักจะดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดหิ้งพระถวายหนังสือธรรมะนะสังฆทานกันด้วยกันละกันท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับผม อันนี้ได้ไพ่ โอ้โห2เหรียญกิจการงานของคุณนั้นดูโดยภาพรวมวันนี้งานดีนะครับนะแต่อาจจะต้องแบบค่อยๆเคลียร์นะเพราะมัน งานมันวนไปเวียนมานะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้เป็นเงินหมุนนะครับยังไม่ใช่เงินเก็บนะสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของการพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะดูแลร่างกายกันด้วยความรักคนโสดวันนี้ดูค่อนข้างจะปรับตัวหน่อยนะครับเหนื่อยนิดนึงแต่ก็เริ่มดีขึ้นความรักคนโสดวันนี้ให้ระวังความรักเก่าๆจะเข้ามาคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักก็จะเริ่มมีการ ความรักคนโสดให้ระวังความรักเก่าๆจะกลับเข้ามานะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะคุณมักจะวนไปเวียนมากับปัญหาเดิมๆต้องปล่อยผ่านบ้างก็จะดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง สมาธิ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับนะแล้วก็ หมั่นทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟวัดนะก็จะดีขึ้นวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนหวังว่าพลังงานไพ่นะมักจะตอบโจทย์หรือแก้ไขปัญหาชีวิตของคุณได้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ